หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ภาค 1เล่มที่ 10 ความเดิมตอนที่แล้ว ฟ่านเสียนทราบมาว่ามีหญิงคณิกาหลายนางถูกฆ่าตาย จึงมาสืบคดีที่หอโอบจันทร์กลับกลาย เป็นว่าเจ้าของหอโอบจันทร์เป็นฟานซื่อเจ๋อกับองค์ชายสาม โดยมีสตรีของหลี่จื้อเฉิง นามหยวนเมิ่งเป็นธุระจัดหานางคณิกามาประจำหอ ฟ่านเสียนสั่งปิดหอนางโลม คุมตัวฟานซื่อเจ๋อกลับตึกตระกูลฟ่าน ใช้กฎบ้านลงโทษมัน ทั้งชิงเนรเทศมันออกจากมหานครไปยังแคว้นเปยฉี โดยมีเอียนเอ๋อซึ่งเป็นนางคณิกาที่รักใคร่ชอบพอตามไปปรนนิบัติ ส่วนฟ่านเสียนอยู่ในมหานครช่วยแก้ปัญหาที่ตามมาให้กับน้องชาย ตอนที่ 196 ล้มป่วย ช่วงเวลานี้สำนักตรวจสอบภายใต้การชี้นำของฟ่านทีซือและการสั่งการของคุณชายเอียน กัดขุนนางที่อยู่ฝ่ายองค์ชายรองไม่ปล่อย แล้วยกเรื่องหอโอบจันทร์เป็นสื่อนำ ใช้เหตุการณ์ลอบสังหารที่หน้าสำนักว่าการมหานครเป็นฐานราก หันไปต่อสู้ในราชสำนักทั้งรุกคืบในทางการค้า ก่อนอื่นหนึ่งในแปดขุนพลประจำตัวองค์ชายรองเซี่ยปีอันเสียชีวิตในคุกของสำนักว่าการมหานคร นี่ย่อมเป็นข้ออ้างให้กับสำนักตรวจสอบหลังการประชุมรวมภายในสำนักได้ทำหนังสือกราบทูล3ฉบับ ในที่สุดข้าหลวงมหานคร เถียนจิ้งมู่ถูกสั่งพักราชการรอการไต่สวน องค์ชายรองเพราะเพื่อป้องกันตัวใช้กระบวนท่าที่โง่เขลาออกมา ถูกทางสำนักรุกคืบทีละก้าวลดอิทธิพลในมหานครขององค์ชายรอง อีกด้านหนึ่งเอียนปิงหวินเข้าควบคุมจุดสกัดบนเส้นทางจากแดนสินหยางถึงมหานคร สร้างความเสียหายแก่ตระกูลซุยอย่างใหญ่หลวง ได้แต่ระดมเงินทุนจากบ้านเกิดที่แดนเจียงหนัน เพื่อกรุยเส้นทางขึ้นเหนือซึ่งถูกปิดหลังการเสียชีวิตของเซินเจิ้ง ส่งผลให้รายรับขององค์ชายรองลดฮวบลง <coughs> ท่าทีของมวลชนที่มีต่อฝ่ายองค์ชายรองก็ไม่เป็นผลดี ถึงแม้ในวังเจ้าก็มีนักวางแผน แต่ไหนเลยสู้กับการปฏิบัติการและความเป็นมืออาชีพของสำนักตรวจสอบได้ หากเปรียบกับเจ้าหน้าที่ที่ตึกที่ 8 คนของวังเจ้าที่ส่งไปยังร้านน้ำชาเหลาสุราไม่สามารถครอบงำจิตใจผู้คน ถึงแม้ที่ผ่านมาสำนักตรวจสอบลงมือด้วยอำมหิต แต่ชาวมหานครยังยืนอยู่ฝ่ายตระกูลฟ่าน คิดว่าเอ้อเส้าแหย่ของตระกูลฟ่านที่หายสาบสูญ ตกเป็นแพะรับบาปขององค์ชายรอง ค่อยกระตุ้นให้ไทเฮาเสี่ยวฟ่านตอบโต้อย่างดุดัน ส่วนซื่อจื่อของจิ้งอ๋องหลี่หงเฉิงยิ่งมีชื่อเสียงเน่าเฟะผู้ใดให้มันข้องแวะกับหยวนเมิ่งชาวมหานครต่างทราบว่าฤดูใบไม้ผลิของปีหน้าหลี่หงเฉิงจะตกแต่งคุณหนูใหญ่ตระกูลฟ่านเป็นภรรยาแต่มันกลับยุยงให้เด็กหนุ่มอายุ14 ปีเช่นฟานซื่อเจ๋อปลดซ่องคณิกากล่าวโทษว่ามันสั่งฆ่าหญิงคณิกามารดามันเถอะ ในโลกนี้ยังมีพี่เขยที่หลอกใช้น้องชายภรรยาถึงเพียงนี้หรือ ดังนั้นฝ่ายองค์ชายรองถูกลุกไล่ถอยร่นไม่มีปัญญาตอบโต้กลับไปพวกมันทดลองใช้ตึกตูฉาเอี้ยนซึ่งอยู่ในความควบคุมของ พระขนิษฐาทำการตอบโต้แต่ก็เปล่าประโยชน์ความเคลื่อนไหวของตึกตูฉาเอี้ยนต้องทำตามกฎหมายรัฐชิ่งจนใจที่ไม่อาจจับผิดอันใดส่วนคดีฆ่าปิดปากพยานสำคัญ ที่ฆ่าหญิงคณิกาหออุกจันทร์ทั้งสามยิ่งเป็นคดีปริศนาต่อให้มีคนคาดเดาว่าเป็นการลงมือของสำนักตรวจสอบแต่ก็ไม่มีหลักฐาน ชัดแจ้ง ท่าทีที่สำนักตรวจสอบมีต่อคดีฆ่าปิดปากนี้รวบรัดยิ่งคนร้ายทั้งสามถูกคนในบ้านฟานทีซีส่งตัวให้กับสำนักว่าการมหานครเหตุใดจึงถูกฆ่าแต่กลางคันหากบอกว่ามีปัญหาปัญหาอยู่ที่ข้าหลวงมหานครเทียนจิ้งมู่ซึ่งมีการคบหากับองค์ชายรองต่างหาก ฟ่านเสียนพึงพอใจต่อผลการประลองกำลังครั้งนี้ยิ่งจะอย่างไรในวังมีเส้นแบ่งตนเองไม่อาจขับองค์ชายรองออกจากวังขอเพียงสามารถ ติดตามจ้องทำลายอันดับสองจนไม่คุกคามต่อตนเองทั้งระบายแค้นที่มีต่อตระกูลฟ่านสักคราก็พอแล้ว ถึงแม้ว่าสำนักตรวจสอบเพียงเปิดเผยขุมกำลังน่ากลัวออกมาส่วนหนึ่ง แค่นั้นเองปฏิบัติการครั้งนี้ที่สะดวกราบรื่นถึงเพียงนี้ทางหนึ่งเป็นเฉินผิงผิงดำเนินการสั่งการให้ฟ่านเสียนเป็นการชั่วคราวประการสำคัญยิ่งกว่าคือ ปฏิบัติการของฟ่านเสียนครั้งนี้ถูกกำหนดขึ้นตั้งแต่อยู่ตอนอยู่ที่เมืองซ่างจิงแคว้นเปยฉีตอนนั้นหนังสือกราบทูลที่เสนอขึ้นไปก็เอ่ยถึงความสัมพันธ์ การค้าขาย ขององค์ชายรองกับจางกงจูแต่ว่าครั้งนั้นฮ่องเต้ไม่ตอบกลับมาครั้งนี้เรื่องของหออุกจันทร์ฟ่านเสียนจึงรื้อฟื้นเอ่ยถึง นี่เขาเป็นคนตั้งใจจัดการกับคนไม่ทันระวังใช้ลมแรงพัดกระโชกเมฆ มากกว่าครั้งนี้สำนักตรวจสอบไม่ชนะเฉินผิงผิงคนโกรธแค้นจนกระโดดปาดขึ้นจากเก้าอี้ล่อเลื่อนด่าทอเดรัจฉานน้อยทั้งหลายรอบหนึ่ง ในวังรักษาความสงบไว้ตลอดเวลารวมทั้งสูกุ้ยเฟยที่เป็นมารดาขององค์ชาย สู่กุ้ยเฟยองค์ชายรองเนาะไทจือแห่งวังตะวันออกรวมทั้งฮองเฮาต่างระมัดระวังตัว ไม่แสดงความเห็นอันใดทั้งหมดทราบว่านี้แล้วแต่ฮ่องเต้ฮ่องเต้ทำอะไรล่ะ ในวังมีข่าวว่าฮ่องเต้เชิญคณะ เต้า เคอแดนเจียงหนันเข้าวังมาฮ่องเต้รัชชิ่ง กลับประทับอยู่ใน ฮ่องเต้รัชชิ่งกลับประทับอยู่เป็นเพื่อนของฮองไทเฮาทอดพระเนตรงิ้วทั้งวันไม่ทราบโปรยหว่านเงินออกไปเท่าใดเกษมสำราญเพียงไหนในที่สุดทั้งหมดค่อยเข้าใจเจ้าชีวิตพระองค์นี้ไม่เห็นว่าเรื่องเล็กเหล่านี้คู่ควรกับการดูเด็กหนุ่มทั้งหลายต่อยตีกันวุ่นวายไหนเลยน่าดูกว่าการแสดงงิ้ว อันเลื่องชื่อในแดนเจียงหนัน หลังจากที่ทำความเข้าใจขุนนางที่วางตัวเป็นกลางตลอดมาค่อยพบเห็นความจริงข้อหนึ่งว่าฟ่านเสียนเป็นที่โปรดปรานถึงเพียงไหนคู่ต่อสู้ของฟ่านเสียนเป็นใครเป็นโอรสของฮ่องเต้ฮ่องเต้กลับไม่ปกป้องฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนี่เป็นพระมหากรุณาต่อฟ่านเสียนถึงเพียงไหนแต่ว่าคนเหล่านี้ไม่กล้าล่วงเกินองค์ชายรองได้แต่ยืนพิงผนังกำแพงไว้อย่างเท้าอยู่ในดินโคลนไม่อาจเอนเอียง ไม่อาจโอนเอ็นไปทางฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดความจริงข้อนี้ทำให้องค์ชายรองต้องสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บทราบว่าหลายปีที่ตนเองเพาะสร้างกำลังในราชสำนักล้วนตกอยู่ในสายพระเนตรของพระบิดาถึงกับครุ่นคิดฟ่านเสียนพอกลับถึงมหานครก็มุ่งเป้าต่อตนเองหรือได้รับการชี้นำจากในวัง แต่องค์ชายรองก็เป็นคนดุดันอำมหิตทราบว่าสถานการณ์ปัจจุบันสุดที่ตนเองจะล่าถอยได้ต่อให้ตนเองยอมลดตัวขอจับมือกับฟ่านเสียนเป็นครั้งที่สองฝ่ายตรงข้ามไม่แน่ว่ามีอารมณ์เช่นนี้มิหนำซ้ำท่าทีที่คลุมเครือของฮ่องเต้ทำให้องค์ชายรองทราบว่าหากตนเองไม่สามารถโค่นฟ่านเสียนลงได้แต่รอให้ฟ่านเสียนโค่นตนเองลงตามที่ลั่นปาก ไว้ในร้านน้ำชา ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลองค์ชายรองฝืนใจลงทักษิณเข้ามาหนังสือกราบทูลส่งข้ามกรมราชทัณฑ์กับตึกต้าหลีซื่อส่งตรงมาถึงสำนักเหมินเซี่ยเซิง เรียกร้องให้ลงโทษสองพ่อลูกตระกูลฟ่าน วันนี้ขุนนางกล่าวโทษหลายสิบท่านรวมตัวกันมากกว่าครั้งก่อนที่ กล่าวโทษต่อฟ่านเสียนพากันคุกเข่าที่หน้าประตูวังวันนี้ไม่มีผลบนลานกว้างหน้าวังปรากฏเครื่องแบบขุนนางสีแดงเข้มหลายสิบชุดโชยพัดพลิ้ว เป็นเหตุให้ขุนนางราชสำนักหลบเข้าประตูข้างไม่กล้ายุ่งเกี่ยวมากความตามกฎหมายรัฐชิ่งขุนนางที่ถูกกล่าวโทษต้องแก้ต่างเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้คราครั้งนี้สองพ่อลูกตระกูลฟ่านต้องเข้าวังมาขออภัยโทษต่อฮ่องเต้ต่อจากนั้นอธิบายแก้ต่างกลางท้องพระโรงแต่ฝ่ายองค์ชายรอง ก็มีขุมกำลังกล้าแข็งเกรงว่าสองพ่อลูกตระกูลฟ่านยากผ่านด่านโต้เถียงหน้าพระพักตร์ได้ เหล่าขุนนางอี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยนมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมตระเตรียมโค่นขุนนางทุจริตที่สุดของรัฐชิ่ง ทั้งพระกำกับดูแลทักษิณกับฟ่านเสียนลงเนื่องเพราะครั้งนี้ต่างกับครั้งก่อน ครั้งนี้พวกมันได้รับความช่วยเหลือองค์ชายจากองค์ชายรอง มีหลักฐานกล่าวโทษว่าตระกูลฟ่านกับตึกอี้ก่อกงของตระกูลหลิวมีส่วนเกี่ยวข้องกับหอนางโลมอันอื้อฉาวเช่นหออบจันทร์ ถึงแม้ว่าตระกูลฟ่านส่งตัวฟ่านซื่อเจ๋อออกไปปล่อยหออบจันทร์หลุดจากมือ มาดว่าฮ่องเต้ทรงพระกรุณาแต่หลักฐานความผิดชัดแจ้งตระกูลฟ่านต้องจ่ายค่าตอบแทนตามสมควร ไม่เพียงแต่ขุนนางอี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยนยังมีขุนนางจำนวนมากต้องการดูฟ่านเสียนยอมรับผิดขออภัยโทษแม้แต่ต้าเสวี่ยซื่อเช่น ซูอูก็รอดูสภาพอันทุลักทุเลของฟ่านเสียน แต่ไม่ว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่าฮ่องเต้มีพระราชกระแสเบิกตัวฟ่านเสียนกลับไม่เดินทางมามิเพียงแต่มันไม่มาแม้แต่พระกำกับดูแลทักษิณก็ไม่มาสองพ่อลูกนัดแนะกันใช้กระบวนท่าเดียวกันว่าไม่สบายองค์ชายรองพอทราบข่าวต้องตะลึงลานกับที่นึกไม่ถึงว่าตระกูลฟ่านกระทำการอย่างเฉียบขาดถึงเพียงนี้กลับไม่เปิดโอกาสให้ตนเองกู้หน้ากลับคืนซูต้าเสวี่ยซื่อซึ่งนั่งดื่มน้ำชาอยู่ในห้องพักหลังท้องพระโรงพอทราบข่าวถึงกับแทบพ่นน้ำชาออกมา วันนั้นมันเดินหมากกับฟ่านเสียนเด็กน้อยนั้นรับปากเป็นมั่นเหมาะสุดท้ายกลับก่อเรื่องในมหานครถึงเพียงนั้นทั้งยังบอกว่าตนเองไม่อาจหักใจกินหมากสร้างความขุ่นแค้นแก่ซูต้าเสวี่ยซื่อจนแทบกระอักโลหิตวันนี้ความจริงหวังว่าจะได้เห็นฟ่านเสียนแสดงความทุเรศออกมาคิดไม่ถึงเด็กน้อยนี้อ้างว่าไม่สบายไม่บ้านลาป่วยพอถูกส่งมาถึงท้องพระโรงฮ่องเต้ทรงตรวจหนังสือกราบทูลจากเขตต่างๆก็งงงันวูบจากนั้นขมวดพระขนงไม่ได้รับสั่งอันใดผู้ที่ผิดหวังที่สุดคือเหล่าขุนนางอี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยนที่คุกเข่าอยู่หน้าประตูวังเมื่อฝ่ายตรงข้ามอ้างว่าล้มป่วยไม่มา ขบวนที่จัดตั้งขึ้นก็ไม่อาจใช้กำลังได้สร้างความอึดอัดขัดข้องได้แต่สลายตัวไป ผู้คนต้องรับประทานข้าวจึงเติบใหญ่ทั้งไม่ใช่เทวราชคงกระพันไหนเลยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ว่าสองพ่อลูกตระกูลฟ่านล้มป่วยอย่างประจวบเหมาะทั้งป่วยหนักถึงเพียงนี้ฟังว่าไม่สามารถลุกจากเตียงได้ออกจะน่าประหลาดไปแล้วโดยเฉพาะฟ่านเสียนเป็นศิษย์ของเฟยเจียสำนักตรวจสอบถึงแม้ไม่เคยตรวจรักษาคนแต่หมอหลวงในวังยังล่วงรู้ฝีมือของมันไหนเลยล้มป่วยลงได้ ไม่เพียงแต่ขุนนางในราชสำนักไม่เชื่อชาวมหานครไม่เชื่อแม้แต่พระชายาในวังและฮ่องเต้ล้วนไม่เชื่อดังนั้นหลังจากเลิกประชุมปรากฏราชองครักษ์นำหมอหลวงรวมทั้งหงกงกงซึ่งน้อยครั้งจะออกจากวังยกขบวนไปยังตึกตระกูลฟ่านมีราชโองการปลอบขวัญพร้อมทั้งดูว่าสองพ่อลูกตระกูลฟ่านป่วยเป็นโรคอันใด มีคนจำนวนมากตามหลังขบวนมาเนื่องเพราะทุกคนเข้าใจว่าสองพ่อลูกตระกูลฟ่านแสร้งป่วยดังนั้นพากันครุ่นคิด พ่อลูกคู่นี้คิดหลีกเลี่ยง ของการแสดงความทุเรศกลางท้องพระโรงกลับกระทำความผิดฐานทูลเท็จ ถือเป็นความโง่เขลาอย่างยิ่งและอุกอาจอย่างยิ่ง องค์ชายรองก็ขบคิดไม่เข้าใจมันเป็นราชโอรสเติบโตขึ้นในวัง ย่อมต้องรู้ว่าฝีมือของหงกงกงไม่ว่าผู้ใดแสร้งป่วยอย่าคิดหมายตบตาขันทีชราผู้นี้ได้ ฟ่านเสียนล้มป่วยจริงๆข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากหงกงกงภายหลังเหตุการณ์ฮ่องเต้ไม่มีบทลงโทษจนแพร่กระจายไปทั่วมหานคร ไม่มีผู้ใดเคลือบแคลงสงสัยว่าฟ่านเสียนแสร้งป่วยอีกถึงแม้ว่าพระกำกับดูแลทักษิณเพียงถูกความเย็นแทรกซึมแต่เท้าเสี่ยฟ่านล้มหมอนนอนเสื่อลุกไม่ขึ้นจริงๆ ในการต่อสู้ช่วงชิงระหว่างสำนักตรวจสอบกับองค์ชายรองการล้มป่วยของฟ่านเสียนออกจะประจบเหมาะไปแล้ว ความจริงข้อนี้สะกิดให้ผู้คนเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาดขึ้นนึกโยงไปว่าสถานการณ์ในมหานครจะเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือไม่จะอย่างไรในประวัติศาสตร์เคยเกิดเหตุเช่นนี้ครั้งกนนฮ่องเต้เป่ยเว่ยเตรียมคิดบัญชีกับตระกูลจ้านซึ่งมีเกียรติประวัติในการรบอย่างโชกโชนยอดขุนศึกจ้านชิงฟงบังเอิญท้องร่วงเป็นเวลา3 วัน ประวัติศาสตร์แม้เหลวไหลแต่ก็เป็นความสัตย์จริง ฟ่านเสียนมองดูมู่เถี่ยที่ยืนอยู่หน้าเตียงกล่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วงทุกประการทำตามแผนของคุณชายเอียน หลังจากกลับจากสำนักว่าการมหานครมันก็ล้มป่วยลงถึงแม้ไม่หนักหนาแต่ภายหลังการต่อสู้กับเซี่ยปีอันก็เริ่มควบคุมพลังลมปราณไม่ได้ ปล่อยให้วิ่งเตลิดอยู่ในเส้นลมปราณจนต้องใช้เวลาหลับลึกสงบจิตใจมากกว่าเดิมใบหน้าที่ขาวซีดและลักษณะที่แปลกประหลาดของเส้นลมปราณกับตบตาหงกงกงซึ่งมีพลังฝีมือลึกล้ำสุดจะอย่างได้ จบตอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโตโน่ด้วยนะครับขอบคุณครับ